โอ้โหทีเดียวตาย โคตรแรง เนี่ยมันใบ้อย่างสมบูรณ์พอแอสตามันใช้ ulti ไม่ได้เห็นปะเนี่ยคือแอสตาใช้ ulti ไม่ได้จะเป็นประมาณนี้ เล่น PVP มีหลากหลายปาร์ตี้มากขึ้นดังนั้นในคลิปนี้ผมจะพยายามเล่นหลายตี้เพื่อให้เห็นละกันนะครับว่าเฮ้ยตี้แบบไหนถ้าหากคุณมีตัวอะไรอ่ะก็ลองเล่นดู สีแดงเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นราชินีแม่มด นะครับอันนี้คือย้ำเลยว่าต้องเป็นราชินีแม่มดเท่านั้นส่วนสาย Attack เป็นตัวฟรีเช่นจะเอาเป็นชามี่เอาเป็นโนเอลเอาเป็นยามิแล้วแต่สะดวกนะครับและไอราชินีแม่มดเนี่ยมาแทนในส่วนของฟินลัน อันนี้แจ้งให้เข้าใจก่อนว่าเป็นประมาณนี้นะครับมาหลังจากอธิบายเดี๋ยวผมใช้ขอเอาตี้เนี้ยเล่นให้ดูและกันนะครับว่ามันจะรอดไม่รอดอะไรยังไงว่ากันไปนะพยายามเอาหลายๆตี้มาให้ดูเพื่อที่จะได้เห็นภาพตรงกันงั้นขอเริ่มเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับ เราเปิดก่อนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเรามีโอกาสในการใบ้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนการเล่นเนี่ยของฟินลันเนี่ยกับคู่ยูโนะมันมีข้อดีคือเราสามารถใบ้ทีเดียวได้2ตัวละคร ย้ำได้2ตัวละครใบ้ตัวไหนแล้วแต่อีกเรื่องหนึ่ง ผมขอใบ้เป็น ถ้าแบบนี้ขอใบ้จูเลียสก่อน ใบ้แล้วนะอยากสมบูรณ์จบไปละจากนั้นตัวละครยูโนะนะครับใบ้โนเอลครับ ปึ๊บจบแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะทำอะไรใช่ไหมผมก็จะไปเน้นในส่วนของ ตัวละครโนเอลนะครับเน้นที่ตัวโนเอลนะครับเพื่อให้มันตายก่อนนั่นเองแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมสามารถกด ulti ได้นะ เนี่ยใส่จูเลียสไปก่อนเลย บึ้ม แรงนะ 20,000 กว่าแรงอยู่นะคือพยายามโยยุอะครับโยยุเพื่อให้เขามาตีเราเนาะส่วนอันนี้ยามิของผมก็ ตีโยยุอีกทีก็ได้ติด stun ก็ได้แล้วแต่สะดวกฆ่าแม่งเลยแล้วกัน ปึ้งจบนะครับ1ดอกก่อน จากนั้นโดนไม่มีปัญหาไม่แรงมากอันนี้เขารู้สึกว่าจะไม่ได้ใส่แนวโจมตีนะ ไม่ได้ใส่อย่างแน่นอนนะครับทีนี้เพิ่ม damage นู่นนี่นั่นว่าไปนะแล้วก็ เรียกว่าใบต่อเนื่องนะครับ โอเค ใบสวยงาม อันนี้ขอใช้ skill ที่2เลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ทีมเนี่ยถึกขึ้นนะครับถ้าใครมีการนะ ดูดิ 50,000 กว่าแรงป่ะแถมทั้งตี้ถึกขึ้นทันทีนะครับ แอสตาโดนไม่ใช่ปัญหาครับแล้วก็อันดับต่อมาปึ๊บจบ ติดเลือดไหลด้วยนะครับติดเลือดไหลด้วย แอสตาเขาไม่ได้ใส่ damage อ่ะมันเลยไม่แรง จบที่ไอ้นี่ก่อน ปรับ ยามิ เล่นนี่ก่อนปึ๊บปึ๊บติด stun นะครับแล้วก็เอ้าลืมโอ้ยดีฟินลันแทรก แอสตาเขามาแล้วนะครับเตรียมตัวเด้อ โอเคติดเลือดไหลนะครับอันนี้ขอเพิ่มเกาะในทีมนะขอเพิ่มเกาะในทีมนะครับโหแม่งโคตรถึกเลยแอสตา <laughs> ถึกชิบหายเอ้าใบ บึบเนี่ยมันใบอย่างสมบูรณ์พอแอสตามันใช้ ulti ไม่ได้เห็นปะเนี่ยคือแอสตาใช้ ulti ไม่ได้จะเป็นประมาณนี้ ปรับหมื่นกว่านะครับ อ่ะใบต่อ ใบแล้วใบอีกอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อดีของยูโนะนะครับพอมันใบอ่ะมันก็ skill ไม่ได้ก็จบละ อ่ะเพิ่มเกาะอีกที โอ้ตายเลยว่ะ เป็นประมาณนี้สำหรับ ปาร์ตี้นะครับสำหรับตี้นี้เนาะแต่อย่างที่บอกยามิไม่มีเอาโนเอลมาแทนก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยก็เพิ่มเกาะเพิ่มอะไรว่ากันไปนะครับส่วนฟินแลนด์เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นได้หรือเราจะเล่นตี้อื่นก็ได้เช่นเดียวกันเมื่อกี้ตี้แรกแล้วเดี๋ยวผมเอาอีก ปาร์ตี้ให้ดูเอาอีกปาร์ตี้ให้ดูดีกว่าพยายามหาแบบ
さて、
คะคะนะครับคะคะนะเพราะว่าจะได้เห็นภาพกันแบบ
どんな魔法を見せてくれるかな。
หลายๆแบบ เรียกว่าหลายๆแบบดีกว่า
恐怖を刻んであげるわ。
ในส่วนของปาร์ตี้ในรอบนี้ขอเป็นประมาณนี้
この程度の戦いに私を呼ぶとは
โอเคขอเป็นประมาณนี้แล้วกันณปัจจุบันก็เล่นอยู่ถามว่าเล่นตี้ไหนก็คงเล่นตี้นี้จนกว่าราชินีแม่มดจะมาเราถึงจะไปเล่นตี้แดงล้วนนะครับเป็นประมาณนี้
情けない。
บึ๊บไปก่อนไม่ได้ติด buff นะเพราะว่า โอเค ปึ้งเห็นป่ะตายยังไงก็ตายพอตายเสร็จก็ได้ turn ฟรีอะไรเงี้ย ulti ไปเลย บึ้ม อ่ะฮะทีนี้มาตาตัวละครนี้เรามีอยู่2ตัวเลือกนะครับคือ1จะให้ลาเดสเด้งเกาะไหมหรือ2เอาที่ตัวชามี่ นะครับมันได้ทั้ง2แบบนะแบบไหนก็ได้งั้นผมขอตัวนี้แล้วกัน ปรับจบ เอ้ยแม่งปิด buff นี่ว่าลืม มันมีมาร์ทอยู่ โอเคไม่มีปัญหางั้นเราก็เด้งเกาะมาบ้างนะ เด้งเกาะให้เพื่อนนะครับเพราะอีกฝ่ายไม่มี damage ละทำอะไรเราไม่ได้ละ แต่ตายยากไหมก็ใช่ <laughs> ก็ใช่นะก็ไม่เถียง ส่วนตัวละครชาลอตผมเอามาเพื่อที่ว่าใส่ ulti กับเพื่อนนะครับ ถ้าฆ่าตรงนี้ก่อน เล่นนี่แหละลาเดสแหละเอาลาเดสก่อน ไม่ต้องทำโอเค โดนมันยั่วยุว่ะ โอเคลดโจมตีเวทยั่วยุอะไรว่าไปคือยังฆ่าไม่ได้ต้องรอ turn ตอนนี้ต้องรอ turn ทำอะไรไม่ได้ครับ แต่เขาก็ตีเราไม่เข้านะ <laughs> ต่างคนต่างตีไม่เข้าอ่ะ เอาโยยุอีก โอเค ปรับหนึ่งทีหูเลือดไม่ลดเลย อ่ะแปะ buff ปรับ อ่ะทีนี้เห็นป่ะเกาะลดละ เดี๋ยวเล่นชามี่ก่อนดีกว่าขอเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ เพราะชามี่มันเด้งเลือดคู่เลยไง เล่นชามี่ก่อนดีกว่า ถ้าอันนี้มันจะติดที่ stun นะครับติด stun เหรอเอาไปจัดไป stun ไปก่อน วึบ เสร็จจูเลียสปึ้งเห็นปะเห็นปะคือถ้าไม่แปะ buff มันจะตีไม่ถึงขนาดนี้ ชัดเจนปะแต่ถามว่าไอชาร์ลอตตัวเดิมมันก็เก่งมันไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งหรอก จริงๆมันก็เก่งเหมือนกันนะครับเพราะอย่างน้อยมันก็เพิ่ม attack อะไรให้เพื่อนทั้งทีม เก่งทั้งคู่แหละเก่งทั้งคู่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ปึ้ม เนี่ยเห็นป่ะลด SP เรื่อยๆนะยิ่งตียิ่งลด ถึง turn จูเลียสนะครับผม อันนี้น่าจะลด turn แอสตาน่าจะฆ่าได้ ตึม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 จบเอ้าแม่งไม่ตาย อะโถเอ้ย เอาตายไปอยู่ทำไมเนี่ย โอเคจูเลียสทีเรียบร้อยปรับจบ ulti ได้แล้วทำไมแม่งเหมือนตีฝ่ายเดียวเลยวะ อ่ะจบละ ลด turn บึ้ง แล้วก็จูเลียสอีกแล้วตีอีกหนึ่งทีเห็นปะบึ๊บหายบึ๊บหาย ตึบจบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวอันดับต่อไปผมจะเล่นอีกตี้หนึ่ง เล่นอีกตี้หนึ่งให้ดูนะครับเป็นยังไงคือพยายามเอาให้ดูแบบหลายๆตี้เนาะ มาที่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นในส่วนของวิลเลียมนะครับซึ่งหลายๆคนชอบเล่นนะอันนี้คนชอบเล่นกันเยอะนะครับ จบเป็นประมาณนี้เอาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคเราเริ่มก่อนนะครับโดยหลักการเล่นของอันเนี้ยจะเป็นประมาณไหนใช่ไหมเอาวิลเลียมอะถ้าประสานคู่กับจูเลียส ดูนะ ปรับครึ่งหลอด ครับ ครึ่งหลอดจบแล้วก็เอาแอสตาเนี่ยเรามี2ทางเนาะโดยเราจะใส่ท่าประสานโตโนเอลก็ได้เพื่อให้ติด stun ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องก็ได้เพราะเดี๋ยวจูเลียสเราเก็บแน่นอนเนาะส่วนอันเนี้ยมัน stun คนอื่นก็ได้แต่ประเด็นคือทำไม่ได้เพราะติด mark ก็เพิ่ม damage ไปเลย เพิ่มพลังโจมตีเสร็จใช่ไหมหลังจากนั้นฆ่าเลยครับไม่ต้องพูดเยอะ ไปก่อนเห็นป่ะ200,000 กว่าแรงเหมือนกันผมเลยบอกไงทั้งคู่มันแรงมันเก่งทั้งคู่แหละไอชาร์ลอตอะ ชาร์ลอตเขียวก็เก่งเหมือนกันนะ จริงๆต้องเล่นเป็นในส่วนของชามี่ โอเคถ้าเป็นงี้ขอฆ่าน่าจะตายนะ ปึ๊บโอ้โห 35,000 ไม่ตายว่ะแต่ติดยั่วยุก็โอเคเขาเพิ่มไอ้นี่ไม่ได้นะครับ อุ้ยแรง ว้าว 28,000 เลยเหรอ ตายเถอะ อุ้ยแรงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแรงแรง โอเคจากนั้นขอดึงนะครับปึ๊บขึ้นมา และชาลอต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  ติด stun ก็อาจจะไม่คุ้มดังนั้นเดี๋ยวชามี่น่าจะไอ้นี่ใช่ไหม stun เหรอถ้า stun mark ไม่ได้ว่ะต้องฆ่าก่อนเดี๋ยวไป stun อีกที ปุ๊บฆ่าก่อนฆ่าก่อน ยังติดยั่วยุอยู่นะครับ2 turn นะเห็นป่ะเนี่ยข้อดีของการยั่วยุครับพอยั่วยุอีกฝ่ายมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วไง สบายๆเห็นป่ะ damage โดนเบาเบาหวิวเลย โอเคเนี่ยที่ผมยังไม่ใช้เพราะรอจังหวะนี้นี่แหละ จังหวะมาละฆ่าแม่ง หูไม่ตาย ไม่ตาย บึ๊บไม่ตายอีก บึ๊บไม่ตายเอา จูเลียสกูมาเอาดีมาไม่ตายให้มันรู้ไป ฆ่าแอสตาก่อนนะครับบึ้มจบ อันดับต่อมาก็คือเล่นในส่วนของมาร์คบึ๊บ โอเค เวรกรรมทำไมไม่เล่นชามี่วะ โอเคตีอีกที ปึ๊บไม่ตายอีกนิดเดียวก็ไม่ได้อ้าวท่าประสานตายซะ ปั๊บ เนี่ยทีมปัจจุบันมันก็จะเล่นเป็นแบบประมาณนี้ครับสตันไปเลย เห็นไหมสตันก็จบแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว เพิ่ม damage อุ้ยตีโคตรเบา ไปตีของชามี่เมื่อกี้ ชาลอตเดี๋ยวให้เพิ่ม อ๋อไม่อ๋อไอ้นี้ก่อนโอเค จริงๆผมต้องใส่ speed ให้ชาลอตนะเนี่ย จริงๆต้องใส่นะแต่ขี้เกียจเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าขี้เกียจ โอเค โอ้ มันถึงจังวะ เอ้า โอ้โหแม่งจะตายก็ไม่ตาย <laughs> โอ้ยมันก็ตายไปเลยอ่ะโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตี้ PVP เดี๋ยวมีคนถามว่าตี้ไหนดีที่สุดผมก็ตอบก่อนว่า เนื่องจากผมมีหลายปาร์ตี้ ดังนั้นผมเลยจัดได้หลายแบบเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีแบบไหนก็ลองไปจัดกันดูก็แล้วกันแต่ว่าย้ำอีกทีเนี่ยถ้าใครเล่นตี้เนี้ยควรใส่เป็น speed เข้ามาอันเนี้ยใส่เป็น speed นะแล้วก็ในส่วนของ speed เนี่ยควรมี def อะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจัดเซตไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงแล้วกันเผื่อ จะได้บอกได้นะครับว่ามันต้องเป็นประมาณนี้ เนี่ยจริงๆจัดแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเอา speed อันนี้มา2ช่องครับ เพราะว่าล่าสุดผมก็จัดไปแล้วนะเดี๋ยวขอเช็คเอาให้ดูแล้วกัน เนี่ยครับอันนี้คือเซต speed ที่ผมพูดถึงเนาะถ้าใครเอาอันนี้ไปใส่ชาลอตได้เลยนะ อันนี้คือได้เลยครับพอใส่ชาลอตแล้วเนี่ยชาลอตมันจะออกก่อนแค่นั้นเองพอได้เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะได้ตีแรงขึ้นนี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะไปใส่ชาลอตแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกเกมนึงด้วยก็ได้เอาให้ชัดเนาะก็คือปัจจุบันเนี่ยของชาลอตจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้นะ
青の野原組対
ปึ๊บนี่เห็นปะ
シャーロット・ローズ。
def speed 2อันนะครับแล้วก็ def เนี่ยมันเล่นอยู่ประมาณเนี้ย อันนี้คือตัวชาลอตนะครับคือสาย speed นะเนาะ โอเคขอเป็นตี้นี้เลยก็ได้ เฮ้ยหลากหลายดีว่ะปาร์ตี้ตั้งแต่มีแอสตา เฮ้ยถือว่าโอเคอยู่ โดนก่อนนะครับฟิลันนะฮะเขาน่าจะเปิดก่อนไหมโอเคเราเปิดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะเล่นในส่วนของอันนี้ แต่ว่าถ้าจูเลียส เราได้ก่อนใช่ไหมโอเคครับเพิ่ม damage เลย เพิ่มเลยเพิ่มเลยเพราะว่าจะได้เล่นเอ้าแม่งได้ก่อน โอ้แอสซ่าสวยเลยครับ ถ้าอย่างนั้นหรอ เพิ่มก็ไม่คุ้ม เล่นแม่งเลย ปึ้งตายดอกเดียวดับ ดอกเดียวดับนะครับแล้วก็อีกดอกครับ ดับ2ดอกนะครับจบแล้วต่อไปเล่น มิโมซา ตามลำดับตามลำดับเห็นปะโอ้ยแอสซ่าคนนี้แม่งแรงว่ะ เมื่อกี้รู้สึกไม่ผิดเหมือน5ดาวนะ ถ้าไม่พลาดนะเหมือน5ดาวด้วย โอ้แม่งชุบแล้วว่า ถ้าชุบอย่างนี้ผมขอไอ้นี่เลยนะสตัน เรียบร้อย อ่ะฮะแอสซ่าในรอบหน้าเดี๋ยวใช้นี้แทนอันนี้ดึงแล้วก็ฆ่าเลย เฮ้ยมึงจะโยยุทำไมวะเนี่ย อ่ะฮะในส่วนนี้ก็เดี๋ยวฆ่าแม่งเลย เฮ้ยจะรีบฆ่าทำไมวะ ไม่ตายโอเคเออแม่งตายเออว่ะยังไงมันก็ต้องตาย เอื้อทำไมไม่ skill 2อันนี้เรียกพลาดเองนะ ปึ๊บ เพิ่ม damage เสร็จแล้วใช่ไหม น่าจะตายป่ะวะ ปั๊บโอ้โหนิดเดียวเออต้องตายสิวะ โอเคมิโมซ่าติดอยู่นะโอเคมาแล้วแล้วก็ใส่ที่จูเลียสต่อไปแอสตาเราน่าจะได้ buff แล้วป่ะวะ แต่แม่งไม่ได้โอ้โหทีเดียวตาย โคตรแรง โคตรแรงอ่ะ stun ไปเรียบร้อยเลย <laughs> แอสตาเมื่อกี้ทีเดียว200,000นะ โอ้ย damage แม่งแรงชิบหาย อ่ะโอเคจบเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาปาร์ตี้ให้ดูนะความเสียหายดูดิแอสตาก็เป็นโล่นะแต่ดู damage มันดิเฮ้ยอันนี้ความเสียหายที่อันนี้ที่ทำได้เนาะจูเลียสเนี่ยดูแอสตาเมื่อกี้ดอกเดียว200,000โคตรแรง อ่ะก็หวังว่าเอาปาร์ตี้ให้ดูแบบหลายๆแบบแล้วกันเผื่อว่าเป็นแนวทางลองไปเล่นแล้วกันนะครับผมและสำหรับตอนนี้นะครับหน่วยก็ยังว่างอยู่นะอีก3ที่ดังนั้นถ้าใครอยากเข้าก็สามารถพิมพ์ หน่วยตรงนี้เข้ามาได้เลยโดยผมจะขอแยกนิดหน่อยนะครับก็คือว่าขอคนสักเวล20ขึ้นไปและเป็นไปได้เนี่ยบริจาคตรงนี้ทั้งวันทุกวันนะครับคือเรียกง่ายๆว่าเข้ามาและรายงานตัวที่เหลือเดี๋ยวก็มาเล่นกิจกรรมพร้อมกันและกันนะแต่ว่าในหน่วยผมอาจจะขอคัดคนสักเล็กน้อยเนาะหลักๆก็คือขอคนแบบ1บริจาคตรงนี้ทุกวันอันบนนะอันล่างแล้วแต่สะดวกเลยไม่ว่ากัน ในอันดับต่อมาคือกิจบอสหรือนู่นนี่นั่นเนี่ยมีอันแล้วก็ส่วนสุดท้ายผมจะทิ้ง QR code ไว้ให้ใครอยากเข้าก็เข้ามาในไลน์ด้วยและกันนะครับเผื่อมีอะไรจะได้พูดคุยเพราะว่า มีกิจใหม่ๆมาเนี่ยผมจะได้แจ้งได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราควรที่จะเก็บรองเท้าแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกเสมอถ้าใครอยู่นะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากเข้าก็เรียนเชิญ